Zile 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 eu alerg, gal mile mile mile.
ครับสวัสดีท่านผู้ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ด้วยนะครับ ผมเซลมอสครับที่ปรึกษาการขายครับรถยนต์ครับอีซูซุสาขาเอกชัยบางบอนเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาชมครับรถ Cab โฟร์ครับ Highlander ครับรุ่น Z สีเทาแลมโบครับ คันนี้เลยแต่งสวยๆเลยจัดเต็มมากครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันเลยครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างเนาะ คันนี้ครับเป็นสี่ประตูทรงสูงครับรุ่น Z ครับ คันนี้เลย ที่เห็นได้ชัดๆเลยครับคันนี้ครับโหลดจัดทรงครับยีราฟแคะ ใช่ทรงเตี้ยครับ คันนี้เป็นตัวสูงนะครับเป็นรุ่น Z นะครับตัว Highlander แต่ว่าโหลดจัดทรงยีราฟแคะครับ สวยๆเลยแต่งวันนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าครับผมดุๆเลย พร้อมฝากระโปรงสวยๆเลยครับ คันนี้ครับติดตั้งจากศูนย์ครบหมดเลยนะครับ ยังไงครับ สวยไหมครับ สวยๆเลยครับด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันต่อเลย Highlander ครับตัวสูงแต่โหลดจัดทรงเป็นยีราฟแคะแบบตัวเตี้ยครับ ยางครับสกายไลน์ครับผม นี่ครับ แม็กสวยๆเลย ลูกค้าท่านใดครับสนใจก็คือสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผมเซลมอสครับ คันนี้ก็คือโหลดจัดทรงยีราฟแคะครับลูกค้าสามารถแจ้งได้นะว่าแบบอาจะเอาโหลดแบบตัดโช้คไหมครับหรือว่าดัดแหนบ ใช่ ทางศูนย์เราก็มีบริการ จัดทรงให้ลูกค้าสวยๆเลยตามใจได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากับข้างๆเนาะเดี๋ยวเราไปชมหลังรถกันต่อเลยครับ นี่ครับสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแล้วนะครับ นี่ครับตัว Cab โฟร์ Highlander Z ครับ คันนี้ ทรงสูง พร้อมแต่งจัดเต็มนะครับเตรียมส่งมอบแล้วครับวันนี้ แต่งสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยครับผม นี่ครับผมภายในครับ อันนี้เป็นตัว Cab โฟร์ Highlander Z ครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับใช่ตัว Z ครับตัวอ่าตัวนี้ครับจะมีสองรุ่นก็คือเป็นเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาครับถ้าท่านใดสนใจเป็นเกียร์ธรรมดาก็แจ้งได้เลย หรือว่าอยากได้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆก็แจ้งได้เหมือนกันครับผม คันนี้ครับภายในแต่งอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ เริ่มอันนี้ก่อนเลย Defi ครับผมอ่าสวยๆเลย เห็นไหมครับ ติดตั้งจากศูนย์ มาที่ตัววัดบูธครับ ครบเลยครับ แต่งเต็มมากคันนี้ ใช่ นี่ครับภายในครับเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับ รุ่น Cab โฟร์ Highlander Z สวยเลยครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยแล้วก็มีจะมีอ่าหน้าปัดครับ หน้าปัดก็จะประมาณนี้ ระบบ cruise control รับสายเพิ่มเสียง วางสายครับ มีหมดเลย เดี๋ยวเราไปชมภายอ่าด้านหลังกันต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับของรุ่น Cab โฟร์ Highlander Z ครับ เบาะหนังรอบคันเลย คันตัว Z นะครับจะมีตัวอ่าตัวนี้ได้ครับ ก็คือแอร์ด้านหลัง อ่าที่ว่าติดตั้งมากับตัวรถเลยครับ เป็นแอร์ด้านหลัง ถ้าเป็นรุ่น Z ก็จะมีลำโพงด้วยครับผมลำโพงด้านหลัง แต่ถ้าเป็นรุ่น แอล ดี เอ ครับจะไม่มีอ่าทั้งลำโพงแล้วก็ตัว แอร์ด้านหลังนะครับ จะมีเฉพาะเป็นรุ่น Z ขึ้นไปครับผมแอร์ด้านหลังกับลำโพง เป็นไงบ้างครับผมทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน สวยไหมครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจัดให้ทุกอย่างเลย ถ้าลูกค้าแบบอยากได้ Defi วัดบูท ท่อแต่งซิ่งแม็กโหลดยังไงแจ้งผมได้เลยเนาะ ก็คลิปนี้ครับผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะถ้าลูกค้าท่านใดครับ สนใจอยากแต่งซิ่งแบบนี้จัดเต็มแบบนี้ก็คือสามารถติดต่อผมได้เลยครับ ผมเซลมอสนะครับ ที่ปรึกษาการขายครับ รถยนต์ครับอีซูซุสาขาเอกชัยบางบอนเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนี้เนาะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ